สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Lucky Blocks พิชิตอสูรวันนี้อยู่กับใคร
อยู่กับรินเดเระจังค่ะ
นี่เป็นเลจังทำไมชื่อเป็นมาโจกิบอะโกงอะ
ก็ยืมของน้องมาเล่นไง
โกงกิน
ดูจากตัวละครได้เลย
ใช่
skin ใช่เปล่า
ใช่ skin นี่เป็นรินเดริของแท้ ฮิฮิ วันนี้พี่ลินก็มีความสามารถในการเล่น Minecraft แบบมาช่ำชองมากใช่
ไม่ใช่
นี่ครับผมมี Lucky Block อยู่2กล่องอะมันเหมือนกันแหละครับแต่ผมอยากให้พี่ลินวัดดวงอะเลือกเลยฮะคิดว่ากล่องไหนโชคดีอะ
กล่องข้างในดูท่าทางจะมีอาวุธป่ะ ดูสิ เอ้า
ผิดแล้วอันนั้นไม่ใช่กล่อง
แล้ว lucky block อยู่ไหนเนี่ย กล่อง
ก็อยู่ในนี้แหละอยู่ในกล่องนั่นแหละเมื่อกี้พี่ลิน
อ๋อ เมื่อกี้ไปคิดผิด
ครับ
<laughs> ดูท่าทางมีอาวุธโอ้โหพูดมาได้ไง
โอเคเอาออกมาให้หมดเลยฮะ
ให้หมดเลยเหรอ
ใช่ ของไม่ตกนะโอเค
โอเค แล้วคือต้องลากมาทั้งหมดใช่ปะ
ใช่เอาออกมาให้หมดทั้งกล่องเลยฮะ
การทำไมการเอาออกเร็วจังเลย
ผมกดชิปแล้วก็คลิกได้เลยครับมันก็จะออกมาอยู่ในตัวเลยฮะ
ไม่บอกพรุ่งนี้
มาให้พี่ลินเปิดก่อนเลย
ทำยังไง เปิดก่อนเลยใช่ปะตีมันใช่ปะ
จัดมา
เดี๋ยวนะของกันเป็นกล่องสีขาวหรือสีเหลือง
สีขาวครับ
โอเค สีขาวเหมือนกัน ฮึบ อุ้ยไข่
เฮ้ยไข่ เอาไปเจียวที่บ้านนะครับ ตามผมครับ
โอเค อะไร
ดิน what the fuck
เอาดินมาทำไมอะ
โอ้โคตรต่อยอะครับ
เดี๋ยวนะ โอเค ตาต่อไป ปึ๊บ
จากไงล่ะ
เดี๋ยว เฮ้ย ทำไมตายอะ
ก็เจอ creeper ขนาดนั้นไม่ตายก็แย่นะครับ
ต่อไปการเปิด
ต่อไปตาผมครับผมปั๊บ ซึบ
เดี๋ยวสิ ไกลๆ เฮ้ย
ช่วยด้วย
ทำไง เดี๋ยวช่วย จมน้ำปะน่ะ
ติดอยู่ในน้ำช่วยไม่ได้หรอกครับช่วยไม่ได้หรอกครับ
ช่วยช่วยช่วย นี่ไง อุ้ยน้ำท่วมเลยอะ การออกมาได้ปะ
ไม่มีใครช่วยผมได้ผมจะต้องตาย เอื้อเอื้อ
ลาก่อยนะ ช่วยไม่ได้จริงๆอะ
ลาก่อยครับจงโชคดีนะครับ เจอกันชาติหน้าลาก่อย
<laughs> โชคดีมีชัย เขาเขียนว่ากันจมน้ำ
ใช่ผมมาแล้ว
<laughs> ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่ครับข้างหลัง
โอเค เดี๋ยวพี่ดินเปิดต่อเลย
จัดไปฮะ
ปึ๊บ
อ้าวสวัสดีครับผม
ว้าย คืออะไร
คือเบรดครับมันจะยิงไฟใส่พี่ลินครับ
แล้วทำยังไงอะ
ออกให้ห่างครับผมแล้วมาอยู่กับผมนี่
แล้วเราตีมันไม่ได้เหรอ โอเค
นี่ครับอยู่กับผมก็เจอเนี่ยครับ ไม่มีอะไรครับเหล็ก
อุตส่าห์ตกใจ
ต่อย
ต่อไปพี่ดินต่อใช่
ครับ
โอเคปึ๊บ
ลุยโลด
เฮ้ย อะไรอะ
อ่านมาครับผม
เอาไปทำไมอะ โอ้โห
ทำอะไรไม่ได้ครับตาผมครับผมโอ้กากอีกแล้ว
กางเกงในเหรอ
กางเกงครับ
มันไม่เก็บอ่ะ
ขายาวมันดอยฮะเก็บไว้ก่อนก็ได้เก็บ
โอเคปึ๊บ เฮ้ย
เอาจมน้ำเหมือนกันอุ้ยบั๊กครับโชคดีฮะไม่โดน
เฮ้ยเราไม่จมไว้
ตาผมซึบป่ะ
อะไรน่ะ
เฮ้ยยาลักกี้
ดีปะ
ใช้ได้อยู่ฮะ
ปึ๊บ ของดีปะเนี่ย
ไม่ดีครับ
หมวกเหล็ก อุตส่าห์เก็บไว้
เก็บไว้ก็ได้ครับตาผมครับผมเฮ้ย ดอยอีกแล้วอุ๊ยอุ๊ยติดไฟ
เฮ้ย ของอะไรน่ะเอ้า <laughs> กัน
เดินเข้าไปทำไมเนี่ย
เอ้าอีบ้า มันยิงไฟได้ใช่ปะลงน้ำเหร่อ
ใช
โอเคงั้นเราจะมาเปิดใกล้ๆแหล่งน้ำกันได้ปะเนี่ย
ได้ครับผม
เออหายจมน้ำเหรอ
ไม่จม
เอาใหม่ เฮ้ยเฮ้ย
ฮึบฮึบฮึบ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
อ้าว
โห สุดยอด
ได้เพชรได้มาล่อโชคดีฮะ
เฮ้ยทำยังไงอะแล้วขึ้นไปเก็บยังไง
เราก็ต้องขุดออกครับอย่างนี้ครับ
ทำให้หน่อยแต่อย่าแย่งของพี่ลินนะ
บะ เก็บครับ
โอเคนี่หรือเปล่าเนี่ยที่ขุดเราก็มี
เก็บครับ
โอเค
เก็บครับ ใช่เลยฮะขุดขึ้นไปเลยฮะเอาทุกอันฮะขุด
โอ้ของดีของดี
ใช่บล็อก emerald นี่สุดยอดฮะขุดไม่ถึงเดี๋ยวค่อยมาขุดอีกก็ได้ครับ เอาทิ้งไว้งั้นก่อนก็ได้
ขุดไม่ถึงแล้วอะไม่ถึงแล้ว
ทิ้งไว้งั้นก่อนก็ได้ฮะเดี๋ยวค่อยมาขุดครับ
อ่ะแล้วข้างบนสุดมันจะมีอะไรปะ
ตามผม มีเพชรอยู่ข้างบนนะฮะเดี๋ยวค่อยขึ้นไปฮะ
ได้โอเค
ตามผมครับ ซึบ
เอ้ยดาบ
ดาบอีกแล้วดอยอีกแล้วเอาพี่กลัวดาบเหรอพี่ลิน
<laughs> โอเค ปึ๊บเฮ้
เฮ้ยกล่องมีอะไรเนี่ย
ย โอ้โห
โอ้โห
ส้ม
สุดยอดเลย
แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
เก็บก่อนผมแย่งดีกว่าผมแย่งดีกว่า
กดชิปเหรอ
แย่งดีกว่า
อย่าแย่ง
<laughs> ดูพี่ลินขนาดของไม่มีประโยชน์พี่ลินเก็บหมดเลยพี่ลินตกใจใช่ไหมกลัวผมแย่งใช่ไหม
อ้าว <laughs> กันหลอกอ่ะก็นึกว่ามีประโยชน์
<laughs> ตามผม
โอเค
ปึ๊บ
อุ๊ยได้เฉยเลย
เค้ก
ใครเก็บพี่ลินเก็บมาเมื่อกี้
ใช่
ปึ๊บนาน
ไม่เป็นไรฮะไว้กับพี่ลินได้
หุย
เก็บเลยฮะแอปเปิลทอง
ข้าวสาลี ป้ายชื่อเอาทำไมอะ
ใครชื่อทำอะไรไม่ได้ฮะเก็บแอปเปิลทองอย่างเดียวพอครับ
โอเคแอปเปิลทองแลกได้ใช่ไหม
ตาใครฮะตาผม
โอเค
ตึ๊บ
เฮ้ยหมา
ได้น้องหมา น้องหมาน้อย
หน้าเหมือนหมอนข้างเลยอะใน texture pack พี่ลินอะ
ใช่ น้องหมาน้อยเต็มเลย
อู้นี่ของดีปะเนี่ย
ไม่ดีครับ
จริงเหรอ
เออถ้าของดีมันจะเอาไว้ไปแลกครับผม
ไม่รู้เก็บมั่วๆไป
ไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อนก็ได้ครับตาผมครับผมโอ้โหมาทำไมเนี่ยฮะ
อะไรน่ะ
มันคือปลาหมึกลักกี้
โอ้โห
ไม่ได้ช่วยอะไรผมเลย
ปึ๊บอุ้ยของดี
ของดีอีกแล้ว
จริงปะเนี่ยดีจริงปะ
ไม่ดีครับ
เอ้า
เนี่ยเราต้องได้พวกเพชรพวกพลอยอะไรอย่างงี้ถึงจะดีครับกับของบางอย่าง
เพชรพี่ลินอยู่นู่น
ที่มันสามารถแลกของได้อะไรอย่างงี้แต่พี่
ทำไมหมามันตามกัน
ก็มันเป็นหมาของผมนะครับ
<laughs> การฆ่าหมา
ตามผมครับ จ้า
วางเฮ้ย
Lucky Villager ไหนดูสิ
เฮลโล
ไม่มีอะไรดีเลยเสียใจ
ตามพี่ลินต่อปึ๊บ อะไรเนี่ย
ได้ปลาปลากระเป้าครับ
เพื่อ
ไม่ดีครับ
เก็บไม่ได้แล้วของเต็มทิ้งก่อน
ตาผมครับผม
ได้อะไร
ได้ไข่มังกรไม่ดีครับ
ไม่มีอะไรดีเลยเหรอทำไม
เออ
สรุปว่าเราชื่อ Lucky Block หรืออะไรกันแน่เนี่ย
Unlucky Block แล้วมั้งเนี่ยทำไมได้แต่ของอะไรกันก็ไม่รู้เนี่ย
ใช
ห่มาแก
เอ้า
เฮ้ยนี่จะไม่ได้เพชรไม่ได้อะไรแลกเลยเหรอ
นั่นสิ
ผมจะหมดแล้วเนี่ยอีกไม่เยอะเอ้ยเค้กแลกได้พี่เก็บ
บุยเต็มอะทิ้งอะไรดีอะ ปลาปลากระเป้าเก็บเค้กอ่ะจริงๆกันควรจะเก็บนะเพราะเมื่อกี้พี่ลินเก็บของกันไปใช่ไหมเค้กอะ
เอากระเป๋า ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราแชร์ของกันได้ครับผมอันนี้เป็นการร่วมมือฮะ
อ๋อ
ตาผม ซึบโอ้
<laughs> ทำไรอ่ะเฮ้ยตกน้ำ
ตกน้ำอย่าตกตามลงมานะตายนะครับ
ตายจริงปะ
ตายนะครับแต่ผมไหวตัวทันครับ
ดูม้าดิเอ้ยหมา
หมาใจเย็นเพื่อน
โอเคต่อเลยนะคะปึ้งหมู
มาครับ หมู featuring NPC
<laughs> เอ้ย
นี่
เฮ้ยหมากินหมู
มากินหมู
ข้าเอาเนื้อได้ใช่ไหม ข้างบนมีตัวอะไรไม่รู้ด้วยอ่ะ
มี NPC ฮะ ดอยๆฮะตาผมแล้วนะครับ
โอเค
ซึบ
เปิดมา
ซึบโอ้โหเนื้อซอมบี้เฮ้ยทำไมโชคร้ายอีกวะเนี่ย
ไหน นั่นสิ unlucky ใช่ไหม
สวยแล้วพี่ลิน
เอ้ย Mister Rainbow
มิสเตอร์เรนโบว์จะเปิดปศุสัตว์แล้วตอนนี้ สัตว์นานาชนิดเหลือเกินมาตาผมละ
เอ้ย
ลาก่อยครับ
ขอให้โชคดีนะแล้วเจอกันที่ทางช้างเผือกนะกัน
ไออะไรที่โชคร้ายนี่ได้จังเลยฮะโชคดีนี่ไม่มีเลยฮะชีวิตนี้แย่แล้วพี่ลินเราต้องสู้กันลำบากแน่นอนบอกเลย
นั่นสิทำไงดีอ่ะ โอเค
เปิดฮะจนกว่ามันจะโชคดีครับ
อะไรของดีปะ
เนื้อไก่ ตาผมครับ เอาอีกแล้ว
<laughs> เจออีกแล้วอ่ะ
ชีวิตทำไมมันเศร้าอย่างนี้เนี่ยฮะ ดำขึ้นไปดิเอาดิชอบซาดิสเจ็บร้อนดี
<laughs> โอเคกล่องหมดหรือยังเนี่ย
ผมเหลือ12อันเองยังไม่ได้อะไรดีๆเลยเนี่ย
เดี๋ยวนะ เลื่อนกล่องมาก่อนแป๊บนึง
ซวยแน่พี่ลินเราจะต้องแบบยากแน่เลยอะตาผม
เปิดมา
โอ้
โอ๊ยอีแกะบ้า
แกะมาทำไมเยอะแยะ
โอเคปึ๊บอุ๊ยดีปะ
ซวยแล้ว สัตว์แล้วนะครับ ป้าบ TNT เฮ้ย
เปิด
TNT แลกได้อยู่
โอเคเราเปิดต่อ โอ้อะไรเนี่ยดีปะสตาร์
แลกไม่ได้สักอันเลยครับ
โอ้โหของไม่ดีทั้งนั้นเลยเหรอเนี่ย
เออโคตรร้ายมากเลยอะตาผมโอ้ย
อุ้ยหมู
มาทำไมเนี่ย
<laughs> เอาไปเล่นเปิดต่อ
โอ้ยมีแต่ของดอยๆ จะร้อง
อันนี้คืออะไรกล่องดำ
ออกซิเดียนก็แลกไม่ได้
เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ย
ตาผม
อันลัคกี้
โอ้แย่ ยาปลามาทำไม
ปึ๊บอันนี้
แลกไม่ได้อีกอะพี่ลิน
หนังสือเนี่ยเอามาทำไมเนี่ย
เอาไปอ่านนะ
<laughs>
นี่ไงกอง
นั
ดอ่ยอีกแล้ว
น
ทำไมมีแต่ของดอยๆเนี่ยโอ้ยพี่ลินลำบากอะจริงๆบอกเลย
อะไรก็ไม่รู้ ถามจริงลำบากมากเลยเหรอ
ใช่ เราต้องตายเกิดตายเกิดตายเกิด ดูความโชคร้ายของเขา
อะไรนั่นน่ะ
นี่คือคุณลุงฮะคุณลุงนักป่ายา
น่ากลัว ฆ่ามันได้ปะ
ค่ะได้ครับเรียบร้อย
ตายไหม
ตายเรียบร้อยแล้วฮะพี่ลินอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เนี่ยกลับมาแล้วกลับมาทางนี้อุ้ย
งงมากเลยแกะเกิดอะไรเนี่ยพี่ลินนี่เหมือนแกะมากครับ
<laughs> หมาป่าถ้าเราตีมันจะกัดตูดแล้วปะเนี่ย
กัดครับห้ามตีนะครับตาผมครับผม
โอเค เปิดมา
ปั๊บ พระเจ้าช่วยทำไมมันซวยอย่างนี้เนี่ย ชีวิตเราแย่แล้วจริงๆนะ
เราไม่ควรเอ้ย ช่วยด้วย
ไม่ทันแล้วชีวิต
ของหายปะเนี่ย ของหายปะ
ไม่หายไม่หาย
โอเค
ลาก่อยโอเคตาผม ชึบโอ้ยแย่อะจะไม่ได้เพชรได้พลอยกันเลยเหรอเราเนี่ย
เฮ้ยถามจริงเราไม่ได้กันจริงๆเหรอเนี่ย
น่ะแกะอีกแล้ว
โอ้โห
แกะเยอะไปไหนวะเนี่ย
กันต่อ เปิดมา
ถ้าเอาแกะไปแลกเพชรได้เยี่ยมมากเลยตาผม
นาน
โอ้ดอยอีกแล้ว
โอ้ย ของกากๆทั้งนั้น
ลาก่อยนะพี่ลินไปแล้วผม
ไปไหน
ถ้าเปิดได้ขนาดนี้โดดน้ำตายดีกว่า
<laughs> ขึ้นมาขึ้นมา อย่าเพิ่งตาย นี่ เป็นไงล่ะ
ก็ดอยอีกอยู่ดีอะ
เอาเหรอ
ตาผม มันยากอย่างนี้เนี่ย โอ้โห lucky block ขาวนี่ไม่มีดวงเลยอะ
ใช่ ควรเอา lucky block เหลืองมาปะ
แย่มากอะ
โอเค เปิดปุ๊บ อะไรเนี่ย
ปลาการ์ตูน
<laughs> เอาไปเลี้ยงหรือเอาไปกิน อีนีโม
เรียบร้อย ตาผม obsidian อีกแล้วกากอีกแล้ว
Obsidian นี่คือไม่จำเป็นเหรอ
มันไม่แลกไม่ได้ไงพี่เอาเก็บไว้ก็ได้
โอเค นี่ ของดีแล้วแหละ
เฮ้ยก่อนนะ
กดโยนยังไงอะ
ได้อยู่กด Q กด Q ครับ
ปึ๊บ อู้
โอ้พี่ลินลาก่อย
อ้าวแล้วปะ <laughs> ของดีตรงไหน <laughs> ไม่ตายเถอะ นี่หมดหรือยังเนี่ย เหลือกล่องสุดท้ายแล้วของพี่ลินอะ
แย่แล้วโอ้ยหมาผมไฟไหม้เดี๋ยวผมพาหมามาแช่น้ำก่อน
อ่ะการเปิดมา
มา ตาใคร
ตากันไง พี่ลินเหลือกล่องสุดท้ายแล้ว
อ๋อจบแล้วชีวิตผม
เพื่อ โอเค งั้นมาลุ้นของพี่ลินกัน เปิดมา อะไรวะเนี่ย
ลินมีอะไรอยู่ในตัวบ้างฮะที่เป็นแร่ๆแบบเขียวๆฟ้าๆอะไรเงี้ยบอกเขามาซิว่าได้เท่าไหร่
โอ้โห มีเสกบัว เสกแมงมุม เสกถ่านหิน เขียวๆ เพชรมีก้อนเดียว
<laughs>
มีแอปเปิล13 มีเค้ก <laughs> แต่มีเสื้ออันนี้นะ แต่พี่ลินใส่ให้ดู เน่ หมวกด้วยเน
เออ เอ่ อโอเคตอนนี้เราก็มาแลกของกันดีกว่าพี่ลินมันก็มี NPC สองตัวนี่สามารถเอามาแลกได้ฮะดูของทางด้านซ้าย
โอเคค่ะ E N C ชีเปลือย
แบบเลือกมาโดยเฉพาะพี่ลินเลยเนี่ย
จริงปะ
ถ้ามีของด้านซ้ายอะไรก็จะแลกด้านขวาได้ครับพี่ลินมีเค้กอยู่ผมเห็นเอาเค้กแลกมาเลยฮะสี่ก้อน
แล้ว เลขแลกบล็อกเพชรเหรอ
ใช่แลกมาเลยฮะ
แล้วกดเลขยังไงอ่ะ อ๋อ กดแลกไง โอเค บล็อกเพชรมาแล้ว
กดดึงออกมาเลยครับผมไหนมีอะไรอีกครับพวกเราไม่มีอะไรเลย
4 ก้อน เดี๋ยวนะพี่ลินขอดูก่อน
จบครับ
อันเนี้ยพี่ลินมีบล็อกมรกตอ่ะ แลกอะไรได้ปะ ไม่ได้ โอ้โห สรุปว่าเรามีเค้กแล้วก็แลกมาได้แค่นั้นแหละ ก็จบละ หมดละ ให้ตายเถอะ
เดี๋ยวนะ
นี่ถือดาบก่อนนะ
โตะ ได้ได้ได้
เมื่อมองดูฟ้า อ้ายจมน้ำตาย ไม่น่าออกมาเที่ยว เฮ้ย อย่าเพิ่งตาย
<laughs>
อย่าเพิ่งตาย
มา
ตรงนี้มันเป็นคลื่นอ่ะ
เดี๋ยวผม
พี่จะโดนคลื่น เอาโอเคมาละ
มา
<laughs>
มาเดี๋ยวผมจะ craft โต๊ะ enchant ก่อนนะครับผม
ได้ค่ะ
เพราะว่าโต๊ะ enchant นี่น่าจะแลกได้ดีกว่า
โอเค
เอาไปเปลือยไปแลก โต๊ะ enchant แลกได้ emerald 2บล็อกโอ้โหสุดยอด
จริงปะ
ใช่ผมทำโต๊ะ enchant ก่อนนะฮะเราได้มาจาก lucky block เนี่ยแหละ เยี่ยมเลยฮะมีสมุดมี obsidian
โอ
อ้าว2อันแล้ว
้ นี่ก็ตื่นเต้นไปด้วยแต่ไม่รู้จักอ่ะสุดยอด
เอาไปต่อสู้ครับ
เรามีดาบแล้วเราก็มีเคียว
เอาเกาะไปครับ หยิบไปเลยฮะพวกนี้หยิบไปเลยใส่เลยครับผม
โอ้ อันนี้คือของดีเหรอ
ใช่ใส่เข้าไปให้หมดเลยฮะ
ใส่เลยป้าตอนนี้เลยป้า
ใส่เลยครับผมเตรียมตัวให้พร้อมฮะเราจะไปบู๊กันแล้วครับเดี๋ยวผมขอแลกของผมบ้างนะครับ
โอเค ก็คือลัคกี้ทำไมตลกอย่างเงี้ย
อ้าวยังไม่ได้เหรอ <laughs> รองเท้าได้แล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อมีแล้วลืมไป ไอ้บ้า
<laughs> ขออย่างแน่นะ นะ แล้วพี่ลินเป็นกบไม่เป็นไร
อะไรเนี่ย และแล้วนี่คะ ลินเดเล่กับเหล่าสมุนน้องหมาของกาป่า
ช่วยมันอาจจะไม่ได้ช่วยพี่หรอกเพราะมันเป็นหมาผมไง
อ้าว โอ้ แล้วแกะพี่ลินไปเรียกมาช่วยได้ไหมเนี่ย
แกะเรียกไม่ได้แกะมันจะช่วยอะไรได้อะเดินสวยๆอะไรเงี้ยแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมการแต่งตัวของเรานะฮะพี่ลินนี่ก็จะพิเศษหน่อยนะฮะ ดูสไตล์การแต่งตัวของพี่ลินเขาอะ
กระโปรง เป็นป้าลินเลยนะคะ จังหวะนี้
นี่ดูอาวุธเราแน่นชุดมาก
โอ้โห สุดยอด
สุดยอดครับผมมาถึงเวลาแล้วที่พี่ลินจะต้องเลือก3กล่องนี้ครับผมเลือกกล่องไหนเลือกเลยครับ
โห พี่ลินชอบตรงกลางค่ะ กล่องนี้กดอะไรเอ่ย คลิกเลยเหรอ
กดที่ขวาครับผมอย่าเพิ่งเอาของออกมานะครับ
เฮ้ย มันมีกล่อง
ตรงกลางนะครับรู้สึกว่าตรงกลางนี่จะยากสุดเลยนะฮะมอนเยอะสุดนะครับยินดีด้วยฮะ
16 24 35 สูง100 กว่าๆชอบไหมชอบไหม
ยินดี อ่าฮะไม่ใช่อาภาพรแล้วครับอ่ะ ปิดครับผมมา เดี๋ยวรอบแรกนะครับผมจะยังไม่ช่วยพี่ลินสู้นะพี่ลินต้องสู้เองนะครับ
เฮ้ย ถามจริง
เตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวนะครับพร้อมนะครับ
สู้กับอะไร
สู้กับเฟอร์บี้พี่ลิน
เอาเหรอ
ดูน่ารักเหรอพี่ลินมานี่ดูน่ารักมากซื้อเฟอร์บี้โถ
เฟอร์บี้ ลินเดเล่กับเฟอร์บี้
โอเค พร้อมนะพี่ลิน
พร้อมค่ะ
3 2 1 1
เดี๋ยว
4
เอ้
6
ยเอ้ยเฟอร์บี้เดี๋ยวเดี๋ยว
8 9 7 2ครับผม
ตายแล้วค่ะ
ที่ขวาที่ขวาพี่ลิน
โอเค มาแล้ว
กินยัง
กินแล้ว กินแล้ว
แอปเปิลทอง
ไหนเฟอร์บี้ มันเจอพักพวกแล้วนะมันไปคุยกันน่ะ
โอเค น่ะ ฝั่งนู้นนะครับลุยเลยลุยเลยตีมัน
ตีอยู่ตีอยู่
ตีมัน ตัดมาเลยนี่เรามีแอปเปิลทองเลือดเราจะ regen นะอย่าไปกลัวฮะ
จริงปะ
ชิวๆฮะ
มันตายยากจังเว้ย หน้าตาก็ตลกเลยอีเฟอร์บี้เนี่ย
เขาไม่
ตายซะแกสมน้ำหน้ากำลังหัวจอกนี่เฮ้ยตัวนี้มันดื้อว่ะมันดื้อเหรอ
เฟอร์บี้น่ารัก
มาจับตีก้นเลยอยู่ไหนละโอ๊ย โอ๊ย
ซัดไปเลยซัดไปจัดไปอย่างนั้นแหละครับไปเลยครับฝั่งนู้นฮะเยอะเลยฮะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มาอีเฟอร์บี้มาเข้ามาแม่มาแล้ว
เลยฮะ มาเต็มเลยฮะโอ้โห
อะไรจะเยอะขนาดนี้หัวใจฉันจะหมดแล้วกันหนีก่อนได้ไหมอ่ะ
หนีเกิดได้ไหม
อุ้ยอ้ายเหลือหนึ่งแล้วหัวใจจะหมดแล้วหัวใจจะหมดแล้ว ให้ตาย
กินแอปเปิลทองแอปเปิลทองแล้วออกมาสู้กับมัน
โอเคมาแล้วอีเฟอร์บี้อีเฟอร์บี้อีเฟอร์บี้
ซัดมาเลยครับ ซัดมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวทำไมเสียงพี่
หมากันไม่ช่วยเลย ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ลุยเลยลุยเลย
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมอ้า
ลุยไป สบายอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย
สบายโอ้โหเห็นไหมไหนพี่ลินเล่นไม่เป็นไงก็ได้อยู่
ไม่ <laughs> ตีเป็นอย่างเดียวเฮ้ยทำไมมันมีมึนๆงงๆที่หน้ามันนะ
ซัดมาเลยครับ
เฟอร์บี้งงเหรอเฮ้ยหลังเข้าเหรอใครทำอะไรเนี่ย
เข้าเรียบร้อยไปเลยฮะตัวต่อไปเลยฮะเยอะแยะเลยเนี่ยเร็ว
นี่ตัวนี้ตัวนี้
นี่แค่รอบแรกนะพี่ลิน
เอ้ยมันเจอเพื่อนนี่แค่จริงเหรอเฮ้ยมีเฟอร์บี้ตัวหนึ่งอยู่ข้างใน
ใช่ ตัวหนึ่งนี่ตัวนี้เนี่ยมันจะมาแบบมาช่วยเราครับ
เอ้าเราไปตีกันทำไมวะเนี่ย
ใช่อย่าไปยุ่งกับมันฮะไปตัวที่แบบเราต้องฆ่าดีกว่า
โอ๊ย
รู้สึกว่าเลือดจะไม่รีนะฮะกินแอปเปิลครับ
ไอ้บ้า ไม่ทัน
เรียบร้อยแอปเปิลทองยัดไปครับผม ลุย ลุยมีอย่า lucky อย่าไปกลัวสิครับ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ตัว
ซัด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 
ตัวนี้มันโหดจังเว้ย
นี่ไง
ทำไมโดนไฟคอกอ่ะ
กดกระโดดเวลาตีก็ดีเหมือนกันนะครับมันจะตี
<laughs>
critical ครับพี่ลิน ต้องรู้กันอย่างเดียว
แอปเปิลชิ้นสุดท้ายเราจะต้อง ให้คุ้ม
เอาให้คุ้มฮะ
นี่ นี่ ไอ้เฟอร์บี้ อาจจะตายแล้วอ่ะ
เออ สองตัว
เหลืออีก2ตัวเหรอ
ใช่อันนี้คือรอบสองนะยังมีรอบสามอีก
หากล่องเดียวเนี่ยนะ
แล้ว ไม่เป็นไรเราตายเกิดสู้อย่าไปกลัว
ให้ตัวที่มันช่วยเราออกมาข้างนอกไม่ได้เหรอเฟอร์บี้ตัวสีชมพูอ่ะ นี่ให้มันออกมาช่วย
ฟูด้วยนะ
สีออกเนื้อเนื้อ
รอบสุดท้ายแล้วเจลิน ชิวๆ
แล้วเราต้องเปิดอีก2กล่องที่เหลือไหม
ไม่ต้องเปิดครับรอบสุดท้ายนี้ก็คือจบแล้วฮะเร็วมากเห็นไหมไม่ยากบอกแล้ว
โอ้ไม่ยากไม่ยาก
ไม่ยากใช่ไหมฮะ
เปิดมาอีเฟอร์บี้เปิดมา
จัดไปฮะเดี๋ยวเปิดมาให้ครับผม
กี่ตัว
รอบสุดท้ายนะครับ ให้ทายว่ากี่ตัว
100
ไม่ถึง
<laughs>
พี่ลินก็เดาเซเวอร์35ครับ1 2 3 4
โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
7
<laughs> แล้วไม่บอกก่อนนะ ตายอีกแล้วว่ากัน เรายังเอ้ยอีกใครตดเนี่ย <laughs> น่าเกลียดอะ
นะ เสียงตด
เพลอย่างนี้เลยอะ
เฟอร์บี้ตดเหรอ เฟอร์บี้ตดเหรอ
ใช่เฟอร์บี้ตด
ฮะ ฮะ
ล่อมันมานอกลานประลองเลย มันจะตามมาหรือเปล่า
ลากมันไปเลยใช่ไหม
มันจะตามมาไหม
ลากมันไปยังไง
ตามมาตามมา
ไม่ยอมตามเราเข้ามาครับ
เออเอาการตาย
ใช่ครับ ฮะ
<laughs> เลือดมันเท่าไหร่เนี่ย
ฮะ ฮะเลือดมัน120เลือดมัน 120
โอ้โห
เออ ใกล้ละใกล้ละใกล้ละใกล้ประสบความสำเร็จละ
ตอนนี้เหลือ 30 ใกล้ละ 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 โอ๊ย
ซัดมัน
แล้วเลือดเราเท่าไหร่อ่ะ
มันดิ เลือดเรา20
ไอ้บ้าเอ้ย120สู้กับ20
มันจะชนะแล้วเราจะชนะแล้วเร็ว
ไอ้บ้า ไอ้บ้า มันอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ ย
อ้าว ตาย
จะตายก่อนมันอีกนะขนาดมันเลือดแค่17นะเมื่อกี้
เออ นั่นสิ
ซัดดิ
นี่ ตายไปนั่นน่ะ ตายไปนั่นน่ะ
หมดยัง
ตายไปนั่นน่ะ ตายไปนั่นน่ะ
หมดยัง
หมดแล้
หมดแล้วเย้
ว <laughs> โอ้ยเหนื่อยมาก
โอเควันนี้ก็ขอบคุณมากจริงๆครับส่วนใครจะเป็นแขกรับเชิญคนต่อไปก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม
โอเค
นะคอมเมนต์บอกมาได้เลยฮะใครที่ชวนได้ก็จะพยายามชวนแล้วกันถ้าเกิดใครชวนไม่ได้ก็คงไม่ได้อะครับ
<laughs> กันชวนได้ทุกคนอยู่แหละ
มันบางคนก็ไม่ได้นะพี่เขาไม่ตอบ
<laughs> เขาไม่เห็นหรือเปล่า อุ๊บอุ๊บ
เขาไม่เห็นนะครับโอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่ สวัส
<laughs>
ดีผมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กึกกือกึกกือ นี
เนจั
่
ง
<laughs> กันอย่าค่ะ